คืนนี้ฝนตกนะครับ ครับ วันนี้นะครับ เออ ช่องเรานะครับจะพามาชม ต้นอะไรไม่รู้ครับ นะ เหมือน อะไรนะใบ ยะนางนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ผมว่าต้องใช่แน่ๆครับ ใบยะนางนะครับฝนตกเมื่อคืนนะครับ ผมว่า อาจจะชุ่มนะครับ ครับ พี่น้องครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับส่องพระแล้วก็ เปลี่ยนมาดูของธรรมชาติบ้างครับนะครับ พี่ๆน้าๆใช่ว่าใบยะนางไหมครับ นี่ ผมว่าใช่นะครับ เกิดขึ้นตามธรรมชาติครับ หลังบ้านครับ แสงแดดกำลังลำไหลลำไหลครับ นี่ครับ ฝนตกทั่วแล้วครับเมื่อคืนนะครับ ตกทั้งคืนนะครับที่โคราชนะครับ เลยมาดู มามาดูสวนผักนะครับ นี่ครับ ผมว่าใช่นั่นแหละครับ ใบยะนางหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะครับ เก็บไปก่อนครับ เพิ่งฟันทิ้งครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวถ้ามีพระมีอะไรแล้วผมจะเอามาลงให้ พี่ๆน้าๆได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ ชมพืชผักไปก่อนครับ